ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่เคยโดนเลยนะ เนี่ย ผมเพิ่งมาโดนทำคดีแตงโมนี่แหละ ไม่รู้ว่ามันจะโกรธเคืองอะไรผมนักหนาทั้งทั้งที่ผมบอกแล้วว่าผมให้ไม่ได้คดีแตงโม ผมต้องเอาความถูกต้องไม่ใช่เอาความถูกใจหรือไม่ใช่เอาพรรคพวก เพื่อนเอาไว้ตอนเย็น แต่คดีแตงโมเป็นคดีอัปยศที่มันมีการทุจริตคอร์รัปชัน มันมีการทำเอกสารอันเป็นเท็จมันก็ต้องว่าไปตามหลักฐานไม่ใช่ว่าต้องไปตามใจผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือต้องไปรับใบสั่งใครมา สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมถึงบอกว่า เราถึง ยอมรับไม่ได้ นะ พี่น้องประชาชนก็คอยติดตามดู นะ เราเจอมาเยอะแปดเดือนที่ผ่านมา คนบนเรือเนี่ยนะครับเขาก็ต้องไปรับกรรมของเขา นะเขาโชคดีแล้ว ที่เขาจ่ายเงินให้แม่เขาได้ แต่อย่าลืมนะครับคดีที่มาพันกับผมเนี่ย ผมว่าคนบนเรือก็มีหนาวครับ นะ มันเป็นสิ่งที่ผมคาดไม่ผิดหรอกว่า มันจะต้องเกิดขึ้นแบบนี้ หลายๆคดีที่เกิดขึ้น เดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็คอยติดตามมาแล้วกัน ก็เดี๋ยวก็รู้ครับว่า ใครที่ทำจริงใครที่ทำเท็จ ยังไงเดี๋ยวรู้กันแน่นอน ผมต้องบอกว่า ตำรวจดีมีครับในประเทศไทยพี่น้องประชาชน ตำรวจที่มันเลวๆชั่วๆเนี่ยแม้เกษียณอายุราชการไปแล้วเนี่ยก็มีแต่คนสาปแช่งขับไล่สายส่ง ก็เพราะความเลวความระยำของคนที่เป็นนายตำรวจแบบนี้แหละ ที่ยัดข้อหาประชาชน อยากจะเอาชนะประชาชนในการยัดข้อหาจะทำอะไรก็ได้ ตำรวจชั้นผู้น้อยถึงได้ถูกกระทำย่ำยีมาถึงทุกวันนี้จนไม่มีอันจะทำงานกัน ก็เพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ ที่มันทำระยำอับปีไม่เคยดูดำดูดีผู้ใต้บังคับบัญชาเลย บังคับพนักงานสอบสวนให้ยัดข้อหาผมหน้าด้านๆแบบวันนี้ก็บังคับพันตำรวจตรีให้ยัดข้อหาผมทั้งที่น้องเขาเนี่ย ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในบกนห้า บังเอิญผู้การนครบาลห้า ก็หนีไปอยู่สงขลาแล้วได้ดีได้ดีไปเป็นรองผู้บัญชาการภาคเก้า นะผมก็อยากจะรู้ว่าคนใหม่มาจะเป็นยังไง ก็ขอบอกเลยว่า ต้อนรับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแล้วกันพี่ทิติแสงสว่างหรือพี่เจ้า นะ ว่าผมก็จะเปิดยุทธการฟ้าสางกับลุมพินีแหละ นะครับ ผิดกฎหมายผมก็ล่อทุกเม็ดนะครับ เมื่อคุณยัดข้อหาผมได้ผมก็ต้องยัดคุณเต็มเหนียวนะครับผู้กำกับลุมพินี คุณจะเป็นเด็กของใครก็แล้วแต่ผมไม่รู้แต่ผมยืนยันเลยว่า ผมก็จะเปิดยุทธการฟ้าสางกับคุณ เอาชุดของผมทุกชุดไปแหละ ที่ผมมี connection ผมก็อยากจะดูเหมือนกันว่า คนที่ดูแลเรื่องผู้การศูนย์สืบปชนจะอยู่ยังไง ที่ผ่านมาเกรงใจกันอยู่แต่ปัจจุบันนี้ไม่ต้องเกรงใจกันแล้ว เพราะว่าถึงเวลาที่จะต้องสู้กันแล้ว ทุกเม็ดทุกตารางเม็ดเอากันแบบจริงๆจังๆนะ บอลสิบสี่บอล นะของเฮียตือเฮียต๋องเนี่ย นะ ที่คุณชูวิทย์ จะร้องเนี่ยบชนเนี่ย นะก็ถามว่าจะทำยังไง เออบอลเฮียตือเฮียต๋องสิบสี่บอลเนี่ยจะทำยังไง เนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ นครบาลใครบอกไม่มีบ่อน อืมก็เดี๋ยวคุณ คุณก็คอยดูว่ากันแล้วกันว่า นครบาลจะอยู่กันยังไงจะต้องลุกเป็นไฟยังไงเมื่อยัดข้อหาผมอย่างเดียวเลย ไม่ให้ความเป็นธรรมกับผมเลย แล้วจะอยู่กันแบบไหนจะอยู่กันแบบนี้เหรอจะเอาแบบว่าเปิดยุทธการกันแบบทุกวันไหมของเถื่อนเนี่ย ทั่วนครบาลเนี่ยเอาไหม ในพื้นที่ของบกนเก้านี่มีเท่าไหร่บกนแปดมีเท่าไหร่บกนเจ็ดมีเท่าไหร่ จะเอากี่บกบอกเลย นะ เดี๋ยวเรามีจัดให้หมด ชุดเฉพาะกิจของนครบาลเนี่ย ล่าสุดให้ไปจับที่เพชรเกษมสี่สิบแปดเนี่ย สุดท้ายเนี่ย ก็ตุกติก นะตุกติกครับ มีภาพประกอบหมด เพชรเกษมสี่สิบแปดมีของเถื่อนสามสิบกว่าล้าน ปรากฏว่าวันนี้ไปแจ้งที่อย.ขอความร่วมมือไปที่ชุดเฉพาะกิจของนครบาล อ้างว่าไม่มีอำนาจหน้าที่ หมดอำนาจหน้าที่แล้วเพราะว่าตัวเองเป็นชุดทรัพย์สินทางปัญญา พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าของเถื่อนเพชรเกษมสี่สิบแปดเนี่ย มูลค่าสามสิบกว่าล้านบาท อย่างเนี้ย ผมก็อยากจะดูเหมือนกันว่าเดี๋ยวหลังหลังหนึ่งตุลาเนี่ย ทิติแสงสว่างมาเป็นผู้บัญชาการนครบาลเนี่ย แล้วพี่จ๋อมาเป็นผู้การศูนย์สืบนครบาลเนี่ย แล้วก็เดี๋ยววัดกันดูกับอัจฉริยะว่าใครข้อมูลใครแม่นกว่ากัน แล้วจะดูว่ากินเจกันไม่กินเจอยากรู้เหมือนกัน ถ้าถ้ายัดข้อหากันแบบนี้ประชาชนถูกยัดข้อหาตลอดเวลาอย่างนี้ก็ไม่ไหวอ่ะ คุณเล่นยัดข้อหาผมตลอดเวลาคุณเล่น โอ้โหไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ เสียเวลาพิมพ์มือเสียเวลาอะไรทุกอย่าง ก็สู้กันสักตั้งลองดูซิว่า คนมีดาวกับคนไม่มีดาวจะเป็นยังไง ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่เคยโดนเลยนะ เนี่ย ผมเพิ่งมาโดนทำคดีแตงโมนี่แหละ ไม่รู้ว่ามันจะโกรธเคืองอะไรผมนักหนาทั้งทั้งที่ผมบอกแล้วว่าผมให้ไม่ได้คดีแตงโม ผมต้องเอาความถูกต้องไม่ใช่เอาความถูกใจหรือไม่ใช่เอาพรรคพวก เพื่อนเอาไว้ตอนเย็น แต่คดีแตงโมเป็นคดีอัปยศที่มันมีการทุจริตคอร์รัปชัน มันมีการทำเอกสารอันเป็นเท็จมันก็ต้องว่าไปตามหลักฐานไม่ใช่ว่าต้องไปตามใจผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือต้องไปรับใบสั่งใครมา สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมนึงบอกว่า เราถึง ยอมรับไม่ได้ นะ แล้วก็มีเรื่องกันเนี่ยถูกร้องเรียนถูก คุณถูกร้องเรียนทุกวันคุณก็ตายแล้วต่อไปมีพรบตำรวจฉบับใหม่ ผู้กำกับนอนไม่นอนไม่สุขหรอกไอ้พวกที่ ซ่าๆแบบเนี้ยวิ่งมาทั้งนั้นแหละมันไม่ได้มาจากที่ว่าการที่มาได้โดยฝีมือหรอกได้จากการวิ่งซื้อตำแหน่งได้จากผู้ใหญ่สนับสนุนมาทั้งนั้นแหละ มันถึงได้ซ่าๆแบบนี้ แต่พวกซ่าๆแบบเนี้ยพอมันเสียตังมามันจะต้องเอาทุนคืนพอมันเอาทุนคืนมันจะต้องไปเก็บพวกเนี้ยบอกให้ในพื้นที่มีสิ่งผิดกฎหมาย ดังนั้นเราชอบเพราะว่าเรารู้แผลอยู่แล้วตำรวจอะนะครับ ดังนั้นเนี่ย นะ คอมเมนต์ไปดูได้ครับเบอร์โทรของชมรมกรรมที่อาคารชัยโย นะ วันนี้ผมก็มีอยากจะเล่าเพียงแค่นี้ ไม่อยากจะเล่าอะไรมาก เอาเป็นว่า เดี๋ยวดูแล้วกัน หลังจากหนึ่งตุลาไปแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ผมเตือนนะครับว่าพี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อนะครับการไปเล่นบิตคอยน์บิตอะไรต่างๆเนี่ยพวกเกี่ยวกับเรื่องของเทรดเงินนะครับมันคือการพนันทั้งนั้นนะครับคุณเข้าไปเล่นแล้วเดี๋ยวคุณก็จะตกเป็นเหยื่อแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเงินตาไหลออกไปต่างประเทศเศรษฐกิจในประเทศไทยก็จะลำบากนะครับพี่น้องประชาชนก็จะต้องตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพอย่าโลภแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่อง call center เรื่อง romance scam การหลอกลวงของมิจฉาชีพปัจจุบันเนี่ยหลอกลวงรูปแบบใหม่ทุกๆรูปแบบทุกมิตินะครับข้อมูลของพวกเราเนี่ยถูกธนาคารเอาไปขายบางคนนะถูกเจ้าที่สรรพากรบางคนเอาข้อมูลของเราไปขายมันนั้นเขาไม่รู้ข้อมูลเขาไม่รู้โทรศัพท์ของเราหรอกเขาไม่รู้ว่าเรามีเงินในบัญชีหรอก ถ้าเป็นคนงานก่อสร้าง call center มันจะโทรไปทำไม นะมันไม่ใช่เกิดจากการสุ่มแต่มันเกิดจากการขายข้อมูลของ นะครับหน่วยงานต่างๆที่ขายข้อมูลให้กับกระบวนการ call center นะ พวกนี้มันเกิดจากเจ้าที่แบงก์ ก็ดีเจ้าที่สรรพากรก็ดีนะครับในหน่วยงานพวกนี้ มันมีกลางคนเนี่ยทำผิดพวกนี้นะ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ พวก call center มันจะรู้ได้ยังไง มันอยู่ต่างประเทศมันอยู่เขมรอยู่อะไร มันมีคนเคยออกมาบอกเลยว่ามันซื้อมาจากเจ้าที่หน่วยงานพวกนี้แหละที่ขายให้พวกมันมันถึงรู้ข้อมูลว่าคุณมีเงินฝากในบัญชีเท่าไหร่คุณมีเบอร์โทรอะไร ชื่ออะไรนามสกุลอะไรมันจะรู้ข้อมูลคุณได้ยังไงถ้ามันไม่เอาไปขาย ดังนั้นทุกอย่างคือต้องระมัดระวัง อย่าหลงเชื่อนะครับ เดือนพฤศจิกายน เราจะมีการเปิดอบรมนะครับ อบรม ประชาชน เรื่องรู้ทันโจร แล้วก็จะอบรมน้องทนายใหม่ๆนะครับ โดยได้เชิญอาจารย์ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เชิญวิทยากรเนี่ย มาอบรมที่อาคารชัยโยนะครับเป็นรุ่นๆไปนะครับโดยไม่มีการเก็บค่าใช้จ่าย นะครับเราก็อบรมให้ฟรีทุกคนให้ทุกคนไปใช้ความรู้นะครับที่ที่ได้มีการอบรมไป เอาไปป้องกันตัวเองเอาไปเผยแพร่ในชุมชนของแต่ละ นะครับพื้นที่ต่างๆเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็ทุกคนก็มาอบรมได้ฟรีเดี๋ยวผมจะประกาศนะครับประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ย ก็จะมีการอบรม นะทุกสัปดาห์นะครับส่วนจะเป็นกี่วันนั้นยังไงนะครับและจุได้กี่คน เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบนะครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น อบรมทนายความนะครับซึ่งจะมีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านกฎหมายประสบการณ์ สี่สิบ ปีนะครับเป็นผู้มาสอนนะครับเทคนิคต่างๆให้รู้มีเจ้าที่นะครับนักสืบเจ้าหน้าที่พอถอนะในวงการตำรวจหรือเป็นอดีตข้าราชการตำรวจเนี่ยจะมาสอนนะครับวิชาพิสูจน์หลักฐานต่างๆให้กับ นะครับทนายรุ่นใหม่ที่ต้องมาเรียนรู้นะส่วนชาวบ้านเนี่ย ก็จะต้องมาเรียนรู้เรื่องของการรู้ทันโจรซึ่งเราก็จะมีการอบรมให้ฟรีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับนะแล้วก็พบกันนะครับสวัสดีครับ